สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ในการทดลองเลนส์ progressive กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเฟรมนะคะ เฟรมในการทดลองเลนส์ progressive ของเรานะคะ จะเป็นแบบไหนกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นจุดวัด จะเป็นจุดปรับนะคะ PD ของเรานั่นเอง ก็คือเราจะสามารถเลื่อนได้นะคะ ไปถึงยัน 70 เลยตามระยะห่างของดวงตาลูกค้านะคะ ตรงนี้เราสามารถยึดได้นะคะ จากใบ คอมพิวเตอร์นะคะ ของเราได้มาตรฐานนะคะมันก็จะมีบอกอยู่เนาะ 60 62 นะคะ เราสามารถปรับได้เลยนะคะ ตัวที่2นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ สามารถปรับขึ้นได้นะคะ ระยะของแป้นจมูกค่ะ ปรับขึ้นได้แล้วก็ปรับลงได้นะคะ แบบนี้เลย และแป้นจมูกตรงนี้ค่ะ เราสามารถปรับได้นะคะ ตามสรีระของแป้นจมูกของลูกค้านะคะ ให้รองรับได้มากที่สุดเลยค่ะ ปรับได้นะคะ ปรับเข้าหรือปรับออกก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ และตรงนี้ ก้านขาค่ะ สามารถปรับได้นะคะ ตามสรีระของใบหน้าของคุณลูกค้าเลยนะคะ และตรงนี้ค่ะ การปรับความเทหน้าแว่นนะคะ จะปรับได้ 3 ระดับนะคะ ปรับขึ้นนะคะ ปรับลง ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะคะ 3 ระดับนะคะ แต่ว่ามาตรฐานก็คือจะเป็นที่ตรงกลางนั่นเองนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสวมใส่สบายตาก็เราจะต้องสังเกตตรงนี้ได้นะคะว่าลูกค้าใส่แล้วสบายที่ตรงไหนนะคะ สามารถปรับ เวลาปรับก็คือจับที่2ข้างนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะคะ ปรับพร้อมๆกันก็ได้ หรือจะปรับทีละข้างก็ได้ ก็คือช่วยประคองตัวแว่นตัวนี้ แล้วก็ปรับไปทีละข้างเบาๆนะคะ และสุดท้ายเนาะตรงนี้ค่ะ จะเป็นการสวมใส่เฟรมค่าสายตานั่นเอง ด้านหน้าจะใส่ได้ 3 ค่าสายตาเลย และด้านหลังใส่ได้ 1 ค่าสายตานะคะ ในเรื่องของค่าสายตาที่เราจะใส่ก็จะมีสายตาสั้นนะคะ สายตายาวมองไกล สายตาเอียงค่ะ และค่า addition นะคะ หรือ ตัวเลนส์ Trial Set นั่นเองนะคะ เป็น progressive lens ทดลองนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้สวมใส่นะคะ ได้ลองมองภาพจริง การเดินจริง และการอ่านหนังสือนะคะ ได้ทดลองเพื่อความสบายตาสูงสุดเลย ทีนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า progressive lens นั้น การทดลองเลนส์นั้นไม่ยากเลย เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่แม่นยำสูงสุด ให้ลูกค้าได้ลองทดลองก่อนการตัดแว่นและใช้งานจริงนะคะ